ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลลอยกระทงสองแผ่นดินที่ริมเมย ณ สะพานมิตรภาพไทยพม่า แห่งที่ 1 ตลาดริมเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก 27 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2568 นี้
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลาย
พบกับวงดนตรีและศิลปินรับเชิญมากมาย ชมฟรีตลอดงาน 27 ตุลาคม พบกับวงดนตรีอิงนาแบนด์
เดือนสวยเด่น คืนนี้คืนเพ็ญเดือน 12
28 ตุลาคม พบกับศิลปินลูกทุ่งรับเชิญ เชน กันตพงศ์ และวงดนตรีอิงนาแบนด์
ลุกขึ้นมารำ มารำละกันหน่อยได้ไหม ก็ได้ข่าวมาไงว่าสาวแถวนี้เอวดี
29 ตุลาคม พบกับศิลปินลูกทุ่งรับเชิญ ออน อรดี และวงดนตรีสหายดนตรี
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย ไปร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
30 ตุลาคม พบกับศิลปินลูกทุ่งรับเชิญ โบ ซูเปอร์วาเลนไทน์
ใจทั้งดวง ยกให้เธอควงแค่คนเดียว
และวงดนตรีสหายดนตรี 31 ตุลาคม พบกับวงดนตรีจากพม่า 1 พฤศจิกายน พบกับกิจกรรมการประกวด LGBTQ 2 พฤศจิกายน พบกับวงดนตรีจากพม่า 3 พฤศจิกายน พบกับศิลปินรับเชิญ เอิร์น เดอะสตาร์
สะดวกคุยหรือเปล่า แฟนเธอนั่งอยู่ตรงนั้นไหม อยากบอกฉันไม่สบาย เหงาจะตายเมื่อเราห่างกัน
4 พฤศจิกายน พบกับกิจกรรมการแสดงชุมชน และการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง 5 พฤศจิกายน พบกับการแสดงพื้นบ้าน ชมขบวนแห่กระทงของชุมชน และการประกวดนางนพมาศสุดตระการตา สนุกกับมวยคาดเชือก มวยไทยปะทะมวยพม่า ระหว่างวันที่ 27-29 ตุลาคม มิตรรักแฟนหมัดมวยไม่ควรพลาด ค่ำคืนแห่งความงดงามและมิตรภาพระหว่างไทยเมียนมา ประเพณียาวนานของสองฝั่งแม่น้ำเมย การแสดงวัฒนธรรม กิจกรรมมากมาย ซุ้มสินค้าโอท็อป ของกินของใช้มากมาย การันตีความสนุกโดยทีมงานแม่สอด 789 กรุ๊ป
ลอยลอยกระทง ลอยลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยลอยกระทง กุศลจะส่งให้เราร่มเย็นหมดความทุกข์เข็ญร่มเย็นสุขใจกุศลจะส่งให้เราร่มเย็นหมดความทุกข์เข็ญร่มเย็นสุขใจ เดือนสวยแจ่มลมเย็นหอมแก้มมารวยรินเสียงเพลงบรรเลงให้ได้ยินหมู่ดาวลงดินดีดดินกันไป พลุไฟตะไลเจิดจ้า ท้องฟ้าสว่างสวัย